เหรียญมันมีสองด้านครับ สิ่งที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าคนที่เข้าถึงเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ มีแค่จำกัด สิ่งที่เกิดขึ้นคือแทนที่ เอ ไอ จะทำให้ความเหลื่อมล้ำลดลงเนี่ย ความเหลื่อมล้ำอาจจะสูงขึ้นก็ได้ ในเมื่อคนที่สามารถเข้าถึงและเข้าใจ เอ ไอ นะครับ เป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับ
ก้าวพอดี ก้าวทันนวัตกรรม สู่เส้นทางแห่งความยั่งยืน
ก็ต้องเล่าว่ามนุษย์เราเนี่ยก็พยายามที่จะหาเครื่องทุ่นแรงมาตั้งแต่ยุคอดีตนะครับ ถึงยุคที่เรามีเครื่องจักรมากมายนะครับ ใช้ในการทุ่นแรง แต่เราเองก็อยากที่จะไปในสเต็ปถัดไป ในก้าวถัดไปก็คือทำให้เครื่องจักรเหล่านี้ทำงานให้พวกเราได้มากขึ้น ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีรถยนต์ แต่เราก็ยังต้องอยู่ที่พวงมาลัยแล้วก็สั่งการเคลื่อนไหวของรถยนต์การที่เราพัฒนา เอ ไอ ขึ้นมา เราก็เปรียบเสมือนเราอยากจะใส่สมองเข้าไปในรถยนต์ และให้สมองเนี่ยตัดสินใจให้เราว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ควรจะเร่งความเร็ว ถ้าเกิดว่ารถมาอย่างนี้เราควรที่จะทำอย่างไรลดความเร็ว หรือเราอยากจะแซงคันข้างหน้าเป็นต้น เราอาจจะต้องเปิดไฟกระพริบ ก็จะให้รถยนต์เนี่ยเขาตัดสินใจแทนเราเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เริ่มที่จะเห็นชัดมากขึ้นอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแชทบอทหรือว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ voice แล้วนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเราเองเนี่ยก็ยังจะต้องใช้พนักงานในการตอบแชทในการรับสายโทรศัพท์ เพื่อตอบคำถามลูกค้าที่มันซ้ำๆเดิมๆ ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องจักรที่เป็นโทรศัพท์ แต่โทรศัพท์เนี่ยมันสามารถที่จะเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วก็ตัดสินใจได้ว่าเราจะต้องไปค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลนี้ หรือเราจะต้องไปดูการติดตั้งอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอบลูกค้าให้เองเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยนะครับ ก็ เอ ไอ ก็จะมาช่วยมนุษย์มากยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ อ่ะ นี่ก็เป็นแค่ สองสาม ตัวอย่างครับ ทีนี้เนี่ยนักวิจัยทางด้านคอมพิวเตอร์เขาก็พยายามที่จะสร้างความเชื่อมโยง ก็เหมือนกับสมัยก่อนที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าแล้วเราเห็นนกมีปีก แล้วก็เลยสร้างเครื่องบินมีปีกนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะมองแล้วก็เรียนเรียนแบบการทำงานของมนุษย์ การทำงานของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนที่สุดก็คือสมองนะครับ ก็ไปสร้างคอมพิวเตอร์ที่เป็นโครงข่าย เขาเรียกว่า artificial neural network จำลองการทำงานของสมองนะครับ ก็ในสมองโครงข่าย artificial เนี่ยก็จะมีโหนดคอมพิวเตอร์เยอะแยะมากมายนะครับ อาจจะเคยได้ยินว่า parameter เป็นหลายแสนล้าน parameter นะครับ ก็เหมือนสมองเราที่มีหลายแสนเซลล์นะครับ แสนล้านเซลล์นะครับ พอเราได้รับสัญญาณจากหลายๆ input sensor ต่างๆ ก็จะมีการประมวลผลนะครับ แล้วก็ขยายต่อไปในชั้นของสมอง artificial ต่อๆไป ความสามารถเมื่อคอมพิวเตอร์มันมีความสามารถในการได้ยิน มีความสามารถในการมองเห็น มีความสามารถในการเปล่งเสียงกลับไป และยังมีความสามารถในการตัดสินใจว่า หรือว่าแปลผลนะครับว่าสัญญาณที่เข้ามาหมายความว่ายังไง และมีกระบวนการตัดสินใจว่าเราจะหรือ เอ ไอ จะต้องตอบกลับลูกค้าหรือสั่งการหุ่นยนต์หรือเครื่องจักรเนี่ยยังไงนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีมันมาถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ใช้โปรแกรมนะครับที่เป็น เอ ไอ ในการช่วยเขียนซอฟต์แวร์นะครับช่วยเขียนโค้ด โดยที่เราสามารถสั่งการด้วยการพิมพ์การแชทด้วยภาษาธรรมชาติภาษามนุษย์นะครับ ว่าเราอยากจะได้แอปพลิเคชันภายในระยะเวลาไม่เกิน สิบ นาทีครับ เราสามารถสร้างแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ หมายความว่าถ้าเราสามารถสั่งการ เอ ไอ ให้สร้างโปรแกรมให้เราได้เนี่ยนั่นด้วยภาษาธรรมชาตินั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในภาษาที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์ธรรมชาติ นั่นก็คือภาษา Programming Language ที่เราอาจจะต้องเขียนเป็น Logic ภาษา C ภาษา Python นะครับ เขาก็จะมีวิธีในการเขียนโค้ดที่เราจะต้องเรียนรู้ เรียกว่าเป็นภาษาที่เพิ่มเติมจากภาษาธรรมชาติของเรานะครับ นั่นหมายความว่าเด็กๆนะครับหรือทุกคนที่มีความสนใจแต่อาจจะเขียนโปรแกรมไม่เป็น ก็จะสามารถสร้างแอปพลิเคชันพวกนี้ได้ด้วยอย่างง่ายดายนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายมากกว่านี้นะครับ เอ ไอ นะครับ ตัว A ใน เอ ไอ เนี่ยนะครับผมอยากให้ทุกคนนึกถึงคำว่า automation ครับ automation คือระบบที่เป็นอัตโนมัติเนาะอะไรที่มันทำงานซ้ำๆเดิมๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ automation ในการทำงานช่วยเรานะครับ สมมุติว่าเราเป็นบริษัทนะครับ แล้วก็มีลูกค้าทักเข้ามานะครับ เพื่อที่จะถามถึงสินค้าและบริการของเรานะครับ ส่งอีเมลเข้ามาแทนที่ เราจะต้องกดแล้วก็คอยตามอีเมล แล้วก็แยกอีเมลว่าอันนี้เป็นอีเมลประเภทอะไร คนที่ส่งเมลเข้ามาเขาสนใจจริงหรือเขาไม่ได้สนใจหรืออาจจะมาติดต่อสอบถามเรื่องอื่นๆ เอ ไอ สามารถที่จะเอามาเพื่อดักว่าอีเมลที่เข้ามาเนี่ยทันทีที่เข้ามาเนี่ยเราก็ใช้ เอ ไอ ในการแปลผลนะครับว่ามันคือหัวข้อเรื่องอะไร เราสามารถที่จะใช้ เอ ไอ ในการเข้าใจว่าคนที่พิมพ์เข้ามาเนี่ยพิมพ์เข้ามาแล้วเขาอยากได้คำตอบอะไร เราสามารถที่จะใช้ เอ ไอ ในการไปหาคำตอบจากฐานข้อมูลหรือจากคำตอบเก่าๆที่ เราที่เป็นพนักงานเนี่ยเคยตอบไว้แล้วก็ตอบลูกค้าแทนเราสามารถที่จะใช้ เอ ไอ ในการตัดสินใจว่าอีเมลคนนี้สำคัญจะต้องตอบด่วนๆหรืออีเมลนี้อาจจะต้องส่งไปที่มนุษย์หรือพนักงานเพื่อตัดสินใจถ้ามันเป็นอีเมลหรือเป็นลูกค้าที่สำคัญ Automation ยังเอาไปใช้ได้ในทุกๆสายอาชีพนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เวลาเราไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าอีกสามเดือนเจอกันแทนที่จะต้องให้พยาบาลเนี่ยโทรมาหาเราว่าคุณวินคุณมีนัดเจอคุณหมอและพีพันธ์คุณวินสามารถเข้ามาได้ไหมแล้วก็หลายครั้งที่ผมก็อาจจะไม่สะดวกแล้วก็บอกว่าออพอดีติดธุระติดประชุมขอเลื่อนไปก่อนแทนที่จะต้องใช้พนักงานที่เป็นพยาบาลนะครับเราก็สามารถใช้ เอ ไอ เนี่ยในการทำนัดหมายใหม่ให้ทีนี้พยาบาลก็จะมีเวลาที่จะไปดูแลคนไข้ได้มากขึ้นเราสามารถที่จะใช้ เอ ไอ ในการทำอีกหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะใช้ เอ ไอ ในการช่วยคุณครูในการตรวจการบ้านเราอาจจะใช้ เอ ไอ ในการช่วยคุณครูในการออกแบบทดสอบแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนเราสามารถที่จะเอา เอ ไอ ไปใช้กับงานจองตั๋วนะครับที่พักจองโรงแรมหรือเราอาจจะใช้ เอ ไอ ในการนัดต่างๆนัดช่างทำผมนัดช่างมาล้างแอร์เป็นต้นนะครับ เอ ไอ สามารถเอามาช่วยเราในการขายของได้ตลอดเวลาช่วงที่เราไม่พร้อมนะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือดึกๆลูกค้าทักเข้ามาเราไม่สามารถที่จะตอบหรือว่าอยู่บนหน้าจอได้ตลอดเวลาเราสามารถเอา เอ ไอ เนี่ยมาเป็นผู้ช่วยเราในการตอบลูกค้านำมาสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับคำถามคือว่าเมื่อ เอ ไอ มาช่วยเรามากขึ้นขนาดนี้เราควรที่จะก้าวเดินต่อไปในชีวิตยังไงก็มีคำถามว่า เอ ไอ จะมาแย่งงานมนุษย์หรือเปล่านะครับผมก็อยากจะบอกว่า วันนี้ เอ ไอ เนี่ยทำหน้าที่ แทนการทำงานพื้นฐานหลายๆอย่าง ดังนั้นเนี่ยถ้ามองว่ามัน สามารถทดแทนสายอาชีพที่เรียกว่าเป็น ลูกมือนะครับ หรือว่าถ้าเป็นสายการทำงานก็คือเป็นจูเนียร์ละกันนะครับ เราเป็นนักศึกษาจบใหม่ ถ้าเราทำตามคำสั่งนะครับ เหมือนกับเราเป็นทหารเนาะ ลูกพี่เราบอกว่าอ่ะจงไปเขียน front end จงไปเขียนเว็บไซต์โดยที่เมนูอยู่ข้างบน เมนูมี สี่ห้า เมนูเป็นต้นนะครับ นั่นคือเราเป็นลูกมือนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นสายงานอาชีพ Data Scientist หัวหน้าเราบอกว่าจงไปดึงข้อมูลมาจาก Excel นี้ แล้วก็จง format หรือ clean data แล้วก็จง plot graph อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นลูกน้องเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่า เอ ไอ สามารถทำสิ่งเหล่านั้นเหมือน junior ได้แล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราจะต้องยกระดับตัวเอง junior จะต้องกลายเป็น senior ครับ junior ที่เป็นมนุษย์ที่เป็นคนเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ในการสั่งการและให้ ChatGPT หรือว่า เอ ไอ ในการเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมให้เรานะครับ หรือถ้าเกิดเราเป็นพนักงาน Contact Center ให้บริการลูกค้าครับ แน่นอนว่าเราไม่สามารถบริการลูกค้าได้พร้อมๆกันหลายๆคนใช่ไหมครับ เพราะเรามีหูเดียว เรามีปากอันเดียวครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนี้แทนที่เราไม่ปรับตัวเราจะเริ่มปรับตัวโดยเราจะเป็นคนสอน เอ ไอ นี่แหละครับก็คือการที่เราที่เป็นมนุษย์นะครับ เราจะต้องก้าวข้ามการทำงานที่เป็นลูกมือนะครับ มาสั่งการตัว เอ ไอ แทน สุดท้ายนะครับ เราก็อาจจะพูดถึงเรื่องของ ประโยชน์นะครับของ เอ ไอ ในมุมต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่มุมในการทำงาน แต่มุมของเศรษฐกิจนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้น ลดค่าใช้จ่ายลงนะครับ แล้วก็มนุษย์ก็มีเวลามากขึ้นในการไปคิดสร้างสรรค์ สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆ โดยการสั่งงานของ เอ ไอ นะครับ ก็จะทำให้เกิดการ เศรษฐกิจที่มันเติบโตมากขึ้น ในมุมของสังคมครับ สังคมก็จะประกอบด้วย การศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดว่ามนุษย์เรามีการศึกษาที่มากขึ้นนะครับ เข้าถึงข้อมูลได้เยอะขึ้น การชี้นำทางนะครับ ให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างเช่น ตัว generative เอ ไอ เช่น ChatGPT ก็จะสามารถที่จะเรียนรู้ได้หลายๆอย่างโต้ตอบ เราอาจจะอัปโหลดหนังสือเข้าไป แล้วก็ถามว่าหมายความว่ายังไงนะครับ เมื่อ ความเหลื่อมล้ำลดลงจากสภาพสังคมที่ดีขึ้นนะครับ สาธารณสุขทุกคนได้ให้รับการบริการ ที่มากขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ ก็ความเจ็บป่วยก็จะลดลง เหรียญมันมีสองด้านครับ เอ ไอ เนี่ยมีประโยชน์มากก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำไปใช้ในทางที่ผิดก็น่ากลัวเหมือนกัน สิ่งที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้า คนที่เข้าถึงเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ มีแค่จำกัดนะครับ ไม่ได้เข้าถึงกันทุกคน สิ่งที่เกิดขึ้นคือแทนที่ เอ ไอ จะทำให้ความเหลื่อมล้ำลดลงเนี่ย ความเหลื่อมล้ำอาจจะสูงขึ้นก็ได้ ในเมื่อคนที่สามารถเข้าถึงและเข้าใจ เอ ไอ นะครับ เป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับ คนกลุ่มเล็กๆนี่ก็จะตักตวงสร้างผลประโยชน์อย่างมากมาย ก็อยากจะฝากถึงภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ในการนำ เอ ไอ มาใช้อย่างไรนะครับ เริ่มใช้ยังไง และใช้ยังไงให้มันเกิดความยั่งยืนครับ เอ ไอ นะครับ เป็นเรื่องใหม่ แล้วก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว การที่เราจะใช้ เอ ไอ นะครับ เราจำเป็นยังไงก็ตามนะครับ เราก็จะต้องมีคนที่มาใช้การ เอ ไอ นะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องพัฒนาบุคลากรก่อนครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการจัดอบรม แล้วก็อาจจะต้องมีการสอนพนักงาน เราอาจจะ ให้อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาสอน แล้วเราก็อาจจะต้องมีการ ทดลองนะครับในการใช้ เมื่อเกิดการใช้นะครับ แน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายลดลง แล้วก็อาจจะมีรายได้มากขึ้นนะครับ ส่วนภาครัฐก็เช่นเดียวกัน ภาครัฐก็อาจจะต้องมอง ในมุมที่ใหญ่มากกว่านั้นอีก ก็คือการสร้าง Ecosystem นะครับ เราอาจจะเริ่ม เหมือนกับที่ผมบอกว่าเราจะต้องพาทุกคนไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้เกิดความยั่งยืน เพราะก็ถ้าเกิดว่าการนำ เอ ไอ ไปใช้นะครับ เกิดขึ้นกับแค่ บางส่วนบางองค์กรที่มีรายได้สูง ความเหลื่อมล้ำก็จะตามขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยก็อยากฝากถึงภาครัฐนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยจะต้องมีการ เรียกว่ากระจายทั้งความรู้ กระจายทั้งรายได้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ กลับเข้าไปสู่กับน้องๆที่อยู่ ตาม ชนบทนะครับ อาจจะเริ่มมีการจัดอบรม อาจจะต้องมีการเรียนออนไลน์ อาจจะต้องทำให้น้องๆทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่ อินเทอร์เน็ต แล้วมันก็จะก่อให้เกิดความยั่งยืนเมื่อทุกคนมีความเสมอภาคกันในการเข้าถึง เอ ไอ นะครับ